แล้วเข้าไปยิงซ้ำอีกลูกหนึ่งครับเข้าไป re-engage ใส่ Bandit ที่อยู่กลุ่มเดียวกัน กลุ่มเมื่อกี้เลยที่แตกออกมาทางตะวันตกครับ บินอยู่ สองหมื่นหนึ่ง เข้าไป target หน่อยครับ Radar contact ครับ Radar lock ความสูง เอ เอ สอง ยิงมาจากข้างใน Defending ไปทางใต้ ไม่เห็น เอ เอ สองไง ยิงจากไหน ด้านหน้า เออจากสนามบินแน่เลย ผมบินก็หา เอ เอ สองเนี่ย ออกทางใต้ครับ โอ้ย มาแล้ว ดึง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  ไป รอดแล้ว <laughs> มีผึ้ง pop up ขึ้นมาด้านล่างเรา มีใครเห็นไหมครับ pop up bogey ตอนออกเฉียงเหนือ บินอยู่พันกว่าๆผม target ใส่ Bandit ที่บินอยู่ สองหมื่นหนึ่งนะครับแล้วยิงเสร็จล็อกแคลงออกไปทาง ซ้าย พิทบูก็ออกจากพื้นที่ครับ Foxy long Bandit ความสูง สองหมื่นหนึ่งครับ clank ออกไปทางซ้าย ไปเฟนส์ เท่าไหร่ดี สัก สามศูนย์ศูนย์ครับ ปิด afterburner ไหม อ๋อ อ๋อ ดึงอีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึง ลงมาลงมา อืมอ๋อ <laughs> เอานี้ดึงไม่ทันครับ ต้องดึงอีกนิดนึงอ่ะเพราะถ้าลงดึงลงอ่ะทันอยู่ไม่งั้นเราก็ดึงขึ้น เราน่าจะเลือกดึงขึ้นเนาะเพราะดึงขึ้นมัน bleeding energy ได้ ดึงลง energy เขาก็เหลือเยอะ ตอนนี้ไม่ทันเรียบร้อยแล้วครับ eject กด eject ไม่ทันด้วย